สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่แบบฝึกหัด 1.12 นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่ 4 ครับ ลุงใจมีที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 28 เมตร และยาว 40 เมตร ต้องการทำกำแพงล้อมที่ดิน 3 ด้าน โดยเว้นด้านกว้างไว้ 1 ด้าน และปักเสาที่มุมทั้ง 4 ให้เสาแต่ละต้นห่างเท่าๆกัน ลุงใจจะต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุดกี่เมตร และใช้เสาทั้งหมดกี่ต้นนะครับ ข้อนี้ 2 คำถามนะครับ ถามว่าห่างกันมากที่สุดกี่เมตร และใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น ทีนี้มาดูวิธีคิดครับ แนวคิดของข้อนี้ก็คือลำดับแรกนะครับ การหาระยะห่างที่มากที่สุด ระหว่างเสาแต่ละต้นนั้นนะครับ ก็คือการหาหรมของความกว้างและความยาวก็คือ 28 กับ 40 นั่นเองครับ เมื่อเราได้ระยะห่างเสร็จขั้นต่อไปแล้วก็จะหาจำนวนเสาได้นะครับ โดยเสาที่เราใช้ทั้งหมดก็จะประกอบไปด้วยเสาที่ปักทางด้านกว้างทั้ง2ด้าน ขออภัยครับ ด้านยาวทั้ง2ด้าน กับด้านกว้างอีก1ด้านนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราเปิดไว้1ด้านถูกไหมครับ ตามที่ข้อมูลที่โจทย์บอกมานะครับงั้นเสาก็จะมีแค่3ด้านนี้นะครับ โอเค เริ่มวิธีทำกันเลยนะครับ เริ่มจากการหาระยะห่างที่มากที่สุดระหว่างเสาแต่ละต้นก็คือหาหรมนั่นเองครับ ซึ่งข้อนี้ยกตัวอย่างโดยการตั้งหารนะครับ 28 กับ 40 ก็หารด้วย 4 ลงตัวครับ 4 ไปหาร 28 รับ 7 ครับ ไปหาร 40 รับ 10 ครับ 7 กับ 10 ไม่สามารถหาจำนวนนับใดหารได้ลงตัวแล้วก็สรุปได้ว่าหรมของ 28 และ 40 ก็คือ 4 นั่นเองครับ แสดงว่าลุงใจนะครับจะต้องปักเสาแต่ละต้นให้ห่างกันมากที่สุด 4 เมตรนั่นเองครับ นี่ได้คำตอบข้อขั้นที่ 1 มาแล้วนะฮะ ขั้นต่อไปครับเราจะมาหาจำนวนเสากันครับ เนื่องจากว่าเราต้องทำกำแพง 3 ด้าน ซึ่งกำแพง 3 ด้านนั้นยาวเท่าไหร่บ้างก็มาดูครับ อันนี้ด้านยาวนะครับ ด้านกว้าง 28 ครับ ด้านยาว 40 นะครับ ด้านยาว 2 ด้านนะครับ ด้านกว้าง 1 ด้านรวมกันความยาวทั้งหมดก็จะเป็น 108 เมตรนั่นเองครับ และเราต้องปักเสาแต่ละต้นให้ห่างกัน 4 เมตร แสดงว่ากำแพง 3 ด้านต้องใช้เสา ก็ความยาวทั้งหมดก็คือ 108 นะครับ 3 ด้านนี้นะครับ 108 หารด้วย 4 ครับ ก็จะได้เท่ากับ 27 ต้นนะครับ แต่อย่าเพิ่งตอบนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องมีการปักเสาแรกที่มุมกำแพงด้วย 1 ต้น ดังนั้นเราต้องใช้เสาทั้งหมดก็ 27 บวกกับ 1 คือเสาที่เราเริ่มต้นที่มุมนะครับ รวมเป็นทั้งหมด 28 ต้นครับ ดังนั้นลุงใจจะต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุด 4 เมตร และใช้เสาทั้งหมด 28 ต้นนั่นเองครับ ก็ตอบครับ ตอบ 4 เมตร และ 28 ต้นนะครับจบข้อที่ 4 นะครับ ต่อไปครับ ข้อที่ 5 นะครับ ดูโจทย์ข้อที่ 5 กันนะครับ เพนต้องการจัดเครื่องเขียนเป็นชุดซึ่งประกอบด้วยปากกาหมึกสีแดง ปากกาหมึกสีน้ำเงินและปากกาลบคำผิดนะครับ อย่างละ 1 ด้าม นะครับแต่ละชุดมีอย่างละ 1 ด้ามนะครับให้ครบชุดพอดีไม่มีปากกาเหลือ โดยถ้าปากกาหมึกสีแดง 1 แพ็คนั้นมี 50 ด้ามนะครับปากกาหมึกสีน้ำเงิน 1 แพ็คมี 12 ด้ามนะครับ แล้วก็ปากกาลบคำผิด 1 แพ็คมี 6 ด้าม คำถามนะครับ เพนจะต้องซื้อปากกาทั้ง 3 ชนิดอย่างน้อยที่สุด อย่างละกี่แพ็ค นะครับ และจะจัดได้กี่ชุดนะครับ มี 2 คำถามนะครับคืออย่างน้อยที่สุดอย่างละกี่แพ็ค และจัดได้กี่ชุดนะครับ มาดูแนวคิดของข้อนี้ครับ แนวคิดก็คือขั้นที่1ครับเราต้องหาจำนวนปากกาแต่ละชนิดที่เพนซื้ออย่างน้อยที่สุด โดยหาครน.ของ 50 12 และก็ 6 ครับ นำจำนวนด้ามในแต่ละแพ็คนะครับ มาหาครน.ก่อนนะครับ เพื่อให้ทราบว่าอย่างน้อยที่สุดเราจะซื้อทั้งหมดอย่างน้อยกี่ด้ามนะครับ จากนั้นนะครับขั้นที่ 2 ค่อยมาหาจำนวนชุดนะครับ โดยแต่ละชุดจะมีชนิดละ 1 ด้ามนะครับ ก็ได้โดยการนำจำนวนปากกาแต่ละชนิดนะครับ ที่เราซื้อน้อยที่สุดนะครับก็คือคำตอบจากขั้นที่ 1 นั่นเองนะครับ หารด้วย 1 ครับ ส่วนการหาขั้นที่ 3 ครับหาจำนวนแพ็คครับ โดยนำปากกาแต่ละชนิดที่ซื้อนะครับก็คือคำตอบจากขั้นที่ 1 ที่เราหาได้นั่นเองนะครับ หารด้วยจำนวนปากกา 1 แพ็ค โอเคนะครับแนวคิดมี 3 ขั้นตอนนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาเริ่มวิธีทำครับ วิธีทำขั้นที่ 1 ครับ หาจำนวนปากกาแต่ละชนิดที่ซื้อที่เพนซื้อน้อยที่สุดซึ่งต้องซื้อเป็นจำนวนเท่ากันนะครับได้โดยการหาครน.ของ 50 12 และก็ 6 นั่นเองนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างโดยการตั้งหารนะครับ50 12 และก็ 6 นะครับเป็นจำนวนคู่ทั้งหมดนะครับก็หารด้วย 2 ลงตัวแน่นอนนะครับ2ไปหาร 50 รับ 25 ครับ2ไปหาร 12 รับ 6 ครับ2ไปหาร 6 รับ 3 ครับ25 6 แล้วก็ 3 ครับไม่มีจำนวนนับใดที่หารลงตัวทั้งหมด นะครับยกเว้น 1 นะครับ อย่างน้อยเพราะเราก็หาอย่างน้อย 2จำนวนก็พอครับ ซึ่งตอนนี้ครูก็มองเห็นแล้วนะครับก็คือ 6 กับ 3 นั่นเองก็เลยเลือกใช้ 3 นะครับ3ไปหาร 25 ไม่ลงตัวก็ไม่ต้องทำอะไรครับดึงลงมาได้เลยนะครับ3ไปหาร 6 รับ 2 ครับ3ไปหาร 3 รับ 1 ครับผลหารที่ได้ตอนนี้เป็น 25 2 แล้วก็ 1 นะครับ ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า 1 ที่สามารถหารลงตัวอย่างน้อย 2จำนวนก็สิ้นสุดการหารครับ สรุปนะครับครน.ของ 3จำนวนนี้นะครับก็คือ 50 12 แล้วก็ 6 ก็คือ2คูณ3คูณ25คูณ2นั่นเองครับจริงๆคูณ1ด้วยก็ได้นะครับแต่ว่า1แล้วคูณ1แล้วได้เท่าเดิมนะครับครูก็เลยไม่นำมาเขียนนะครับ ผลคูณที่ได้ออกมาก็คือ300นั่นเองครับ ครนคือ300นะครับ นั่นหมายความว่านะครับเพนจะต้องซื้อปากกาอย่างน้อยที่สุดชนิดละ300ด้าม นะครับแต่300ด้ามนี้ไม่ใช่คำตอบที่เราต้องการนะครับเพราะโจทย์ถามว่ากี่แพ็คนะครับ แล้วก็ไปจัดเป็นแพ็คนะครับ แต่ละ ขั้นต่อไปนะครับนำมาจัดเป็นชุดนะครับอันนี้จัดชุดก่อนนะครับแต่ละชุดมีชนิดละ1ด้าม ก็จะจัดได้ทั้งหมด300ชุดครับก็300หารด้วย1นั่นเองนะครับ ได้คำตอบ จำนวนชุดมาแล้วนะครับ300ชุดนะครับ ทีนี้มาดูครับว่าปากกาแต่ละชนิดนะครับจะมีกี่แพ็คนะครับเริ่มจากปากกาหมึกสีแดงก่อนครับปากกาหมึกสีแดงเราซื้อ300ด้าม นะครับ1แพ็คมี50นะครับอยากทราบว่ากี่แพ็คก็หารด้วย50ครับ300หารด้วย50ก็ตอบ6แพ็คครับ ปากกาหมึกสีน้ำเงินครับอันนี้ก็ต้องซื้อ300ด้ามนะครับให้เท่ากันนะครับ1แพ็คมี12ด้ามครับก็300หารด้วย12ครับ ได้เท่ากับ25แพ็คครับปากกาหมึกสีน้ำเงิน ต่อไปปากกาลบคำผิดครับก็ซื้อ300ด้ามเช่นเดียวกันครับ1แพ็คมี6ด้ามนะครับ ก็300หารด้วย6ครับคำตอบที่ได้ก็คือ50แพ็คครับ มาดูข้อสรุปนะครับ ดังนั้นเพนจะต้องซื้อปากกาหมึกสีแดง6แพ็คนะครับ ปากกาหมึกสีน้ำเงิน25แพ็คครับ ปากกาลบคำผิด50แพ็คครับ และจัดได้ทั้งหมด300ชุด นะครับแล้วก็เราก็ตอบครับ ปากกาหมึกสีแดง6แพ็คนะครับปากกาหมึกสีน้ำเงิน25แพ็คปากกาลบคำผิด50แพ็ค และจัดได้ทั้งหมด300ชุดนะครับ โอเค นะครับสวัสดีครับ